สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง SpoilMovie และภาพยนตร์ที่จะมาสปอยในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า The New Mutants คืนหนึ่งในบ้านของแดนนี่ เธอกับพ่อวิ่งหนีอะไรบางอย่างที่กำลังจะถล่มหมู่บ้านของเธอ พ่อพาเธอไปหลบในป่า แต่ด้วยความกลัวเธอจึงวิ่งออกไป และมีสิ่งลึกลับบางอย่างตามเธอมา แดนนี่วิ่งล้มและหมดสติไป แดนนี่ฟื้นขึ้นมาที่สถาบันลึกลับแห่งหนึ่ง และเธอพบว่าถูกจับใส่กุญแจมือไว้ เมื่อมองไปรอบๆก็เห็นกล้องวงจรปิดภายในห้องเท่านั้น แดนนี่เดินไปที่ประตูและร้องเรียก จากนั้นก็มีหญิงคนหนึ่งเดินมา เธอคือหมอเลเยส หมอเลเยสบอกกับแดนนี่ว่าพายุทอร์นาโดระดับห้าทำลายป่าและที่พักที่เธอกับพ่ออาศัยอยู่ แต่มีแดนนี่เท่านั้นที่รอดออกมาได้ แต่แดนนี่บอกกับหมอเลเยสว่าเขาได้ยินเสียงคำรามและมีตัวอะไรไม่รู้ไล่ตามเธอ หมอเลเยสพาแดนนี่ออกมาที่ห้องทำงานของเขา และบอกกับแดนนี่ว่าเหตุผลที่แดนนี่รอดเพราะเป็นคนไม่ธรรมดา และเธอคือ mutant ซึ่ง mutant เป็นการกลายพันธุ์ที่เข้าสู่วัยรุ่น สิบสาม ปีแรกจะเป็นคนธรรมดา แต่วันหนึ่งจะค้นพบตัวเองว่ามีพลังอะไร ซึ่งแดนนี่ยังไม่รู้พลังของตนเอง หมอเลเยสจึงต้องทำการทดลองกับแดนนี่เพื่อหาพลังนั้น เช้าวันต่อมา หมอเลเยสเรียก mutant ทั้งสี่ ซึ่งมีแซม เอเดฮันนา โรเบโต และเลน มาคุยเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์การใช้ชีวิตและพลังของเขา จากนั้นแดนนี่ก็เดินเข้ามาในห้อง หมอเลเยสจึงแนะนำเธอให้กับเพื่อนๆได้รู้จัก และเลนก็ได้เล่าเรื่องราวในอดีตของเธอให้ฟัง ว่าอยู่มาวันหนึ่ง เธอรู้ความสามารถของตัวเองว่ากลายร่างเป็นหมาป่าได้ เธอจึงไปที่โบสถ์ขอให้บาทหลวงเค้กช่วยสวดมนต์ขับไล่ บาทหลวงเค้กบอกให้เลนกลายร่างให้ดู เมื่อเห็นว่าเลนกลายร่างเป็นหมาป่า บาทหลวงเค้กก็ทุบตี หาว่าเธอเป็นแม่มด และขับไล่เธอออกมา และก่อนที่ทุกคนจะออกจากห้อง หมอเลเยสสั่งให้เอดิฮันนาพาแดนนี่ทัวร์รอบๆสถาบันแห่งนี้ โดยเอดิฮันนาจะมี monster คู่ใจอย่างนกม่วงชื่อล็อกฮีท เมื่อเดินออกมาด้านนอก เอดิฮันนาบอกกับแดนนี่ว่าเมืองที่อยู่ใกล้ๆอยู่ห่างออกไป ยี่สิบ ไมล์ ที่นี่ไม่มีรั้ว ไม่มีอะไรขวางไม่ให้พบอิสรภาพ แดนนี่จึงวิ่งหนีออกไปจากที่นี่ และชนกับม่าน barrier เข้าอย่างจัง ซึ่งหมอเลเยสสร้างขึ้นมาเพื่อไม่ให้พวก mutant หนีออกไป เมื่อเอดิฮันนารู้ว่าแกล้งแดนนี่สำเร็จ เขาจึงหัวเราะด้วยความสะใจ และด้วยความโมโห แดนนี่จึงวิ่งเข้ามาหาเอดิฮันนาเพื่อเอาคืน แต่เอดิฮันนาใช้พลังของเขาวาร์ปหายไป แดนนี่ขึ้นไปบนหอนาฬิกาเพื่อหวังจะกระโดดลงมา แต่เลนเข้ามาห้ามไว้และบอกกับแดนนี่ว่าอย่างน้อยเธอก็มีฉันอีกหนึ่งคนที่เป็นเพื่อน หลังจากนั้นเลนกับแดนนี่เดินลงมาข้างล่างและพบกับแซมที่กำลังฝึกซ้อมพลังอยู่ แดนนี่ทึ่งกับพลังของแซม เลนบอกว่าแซมสามารถยิงตัวเองได้เหมือนจรวด พุ่งออกไปเหมือนกระสุนปืนใหญ่ เลนเล่าให้แดนนี่ฟังต่อว่าแซมเป็นคนที่เรียนเก่ง แต่ต้องออกมาช่วยงานพ่อที่เหมือง ส่วนโรโบโต เป็นลูกชายเศรษฐีอันดับหนึ่งของบราซิล เลนมาส่งแดนนี่ที่ห้อง พอตกดึก หมอเลเยสจะใช้กล้องวงจรปิดสแกนคลื่นพลังงานของพวกมิวแทนต์และพลังงานของแดนนี่ก็เริ่มสูงขึ้น และส่งผลทำให้แซมที่นั่งอยู่ในห้องซักผ้า ได้ยินเสียงบางอย่างจากเครื่องซักผ้า เมื่อเขาเดินเข้าไป แซมก็เห็นภาพในอดีตของเขา ซึ่งเขาย้อนภาพไปตอนที่พ่อและคนงานในเหมืองยังมีชีวิตอยู่ เมื่อเดินเข้าไปเรื่อยๆ เขาก็รู้สึกเหมือนมีพลังบางอย่างพุ่งใส่เขา ทำให้เขากระเด็นลอยไปอัดกับเครื่องซักผ้าจนพัง เมื่อหมอเลเยสเห็นพลังงานของแดนนี่ จึงทำให้เขาต้องค้นหาต่อว่าพลังงานของแดนนี่คืออะไรกันแน่ ตัดมาที่ห้องน้ำ ระหว่างที่แดนนี่กับเลนอาบน้ำ ก็เหลือบไปเห็นอักษร ดับเบิลยู ที่หลังของเลน แดนนี่ถามว่าอักษรนั้นย่อมาจากอะไร แต่เลนบอกกับแดนนี่ว่าเขาไม่อยากพูดถึง เมื่ออาบน้ำเสร็จ พวกเขาก็ไปที่ห้องนั่งเล่น เมื่อแดนนี่เดินเข้ามา เอดีฮันน่าก็ชวนทะเลาะอีก แดนนี่กับเอดีฮันน่าจึงทะเลาะกัน โดยแดนนี่เอาหัวกระแทกไปที่หน้าของเอดีฮันน่าจนเขาโกรธจัด จึงใช้พลังดาบเวทมนต์ของเขาฟันไปที่แดนนี่ ทันใดนั้นหมอเลเยสเข้ามาและใช้พลังม่านบาเรียเป็นโล่ป้องกันให้กับแดนนี่ หมอเลเยสบอกกับเอดีฮันน่าว่ากฎที่นี่ห้ามใช้พลังและห้ามวิวาท ทำให้เอดีฮันน่าและแดนนี่ถูกขังในห้องขังเดี่ยว เช้าวันต่อมา หมอเลเยสทำการทดลองแดนนี่ต่อ เพราะยังไม่มีใครรู้ถึงพลังของแดนนี่ พอตกดึกเอดีฮันน่าวางยาสลบในน้ำชาของหมอเลเยส ทุกคนเล่นกันสนุกเต็มที่ เลนบอกให้แดนนี่ตามเขามา โดยคลานไปตามปล่องในอาคาร จนทั้งคู่ออกมาจากอาคารได้สำเร็จ ทั้งคู่นอนมองท้องฟ้าแต่สิ่งที่เห็นคือม่านบาเรีย ทั้งคู่รู้สึกดีต่อกัน เลนกับแดนนี่ทั้งคู่จึงจูบกัน ทางด้านโรเบโต เขาได้ยินเสียงร้องเพลง จึงเดินตามเสียงนั้นมาจนมาถึงสระว่ายน้ำแล้วก็เจอกับเอดีฮันนา เอดีฮันนาชวนโรเบโตว่ายน้ำ และในขณะที่เขาทั้งคู่กำลังจูบกันนั้น โรเบโตก็รู้สึกว่าความร้อนในตัวเขาเพิ่มสูงขึ้น ทำให้มีควันออกมา และกลัวว่าจะเผาเอดีฮันน่าเหมือนกับแฟนเก่าของเขา และเอดีฮันน่าก็ว่ายน้ำหายไป ทันใดนั้น เอดีฮันน่าก็กลายเป็นแฟนเก่าของเขาที่ถูกเผาไหม้ ด้วยความกลัว โรเบโตจึงขึ้นมาจากสระ และสัญญาณเตือนภัยก็ดังขึ้น ทุกคนวิ่งมาที่สระน้ำ หมอเลเยสตื่น และวิ่งไปที่ห้องควบคุมเมื่อเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดว่าโรเบโตร่างลุกเป็นไฟ จึงเข้ามาใช้ไม้ดันเขาตกน้ำไป หลังจากขึ้นมาจากสระ โรเบโตบอกกับหมอเลเยสว่าเอดีฮันน่าจะฆ่าเขา แต่หมอเลเยสบอกว่าเอดีฮันน่าอยู่ในห้องตลอดเวลา ในสระน้ำมีแค่เขาคนเดียวเท่านั้น โรเบโตจึงคิดว่าที่นี่มีปีศาจแน่ๆ และเขาจะไม่ยอมอยู่ที่นี่ เช้าวันต่อมาหมอเลเยสยังคงทำการทดลองหาพลังของแดนนี่ต่อโดยให้แดนนี่เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนนั้น แดนนี่จึงเล่าด้วยอาการมึนงงว่าในคืนนั้นหิมะตก และเห็นหมีปีศาจไล่ตามเธอ แต่แดนนี่ยังเห็นอีกที่หนึ่ง ซึ่งเป็นสถาบันทดลองโดยพวกเขาพาเด็กมาทดลองและฆ่าเด็กที่ทำการทดลองด้วย มาที่เอดีฮันนาหลังจากที่เธอเปิดประตูห้องมาก็เจอกับภาพวาดหน้ายิ้ม ส่วนทางด้านของเลน เธอได้ยินเสียงบางอย่างตอนที่อาบน้ำอยู่ บาทหลวงเค้กเดินเข้ามา แต่เลนต้องตกใจ เพราะเธอฆ่าบาทหลวงเค้กไปแล้ว บาทหลวงเค้กเดินเข้ามาหาเลน และนำเหล็กเผาไฟตัว ดับเบิลยู ไปทาบที่คอของเลน และเลนก็กลายร่างเป็นหมาป่าและวิ่งออกมาข้างนอก แดนนี่เห็นจึงถามเลนว่าใครเป็นคนทำเลน เอดีฮันนาจึงออกมาบอกว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นเพราะแดนนี่ เอดีฮันนาจึงใช้เวทมนต์ของเขาพาแดนนี่ทะลุไปมิติลิมโบ และนั่นทำให้เขาเห็นปีศาจหน้ายิ้ม ซึ่งมันเป็นความกลัวที่อยู่ในความคิดของเอดีฮันนาตัดมาที่หมอเลเยสได้รับข้อความจากหัวหน้าของเขาเกี่ยวกับผลการตรวจของแดนนี่ว่าแดนนี่มีพลังที่อันตรายและยากที่จะควบคุมได้ จึงทำให้หมอเลเยสต้องกำจัดแดนนี่ หมอเลเยสเรียกแดนนี่ว่าจะทำการทดลองกับเธออีกครั้ง แต่จริงๆแล้วนั้นหมอเลเยสตั้งใจจะกำจัดแดนนี่โดยฉีดยาและให้ดมสารบางอย่างแต่ด้วยความกลัวทำให้แดนนี่เกิดพลังขึ้น ซึ่งพลังของแดนนี่จะทำให้สิ่งที่ทุกคนกลัวกลายเป็นเรื่องจริง สิ่งนั้นจึงส่งผลให้ทำเอดิฮันนาได้ยินเสียงเพลงในตอนเด็กของเขา เอดิฮันนากับแซมไปที่ห้องของเธอ เมื่อเปิดประตู เธอก็เห็นตัวเองในวัยเด็ก และปีศาจหน้ายิ้มก็เดินออกมา และไล่ล่าพวกเขาทุกคน จึงทำให้พวกเขาใช้พลังที่มีจัดการกับปีศาจหน้ายิ้มเลนจะมาตามหมอเลเยสให้ไปช่วย แต่เขาพบว่าหมอเลเยสกำลังฆ่าแดนนี่ เลนจึงกระโดดไปที่หมอเลเยส และกลายร่างเป็นครึ่งคนครึ่งหมาป่า และใช้เล็บข่วนไปที่หน้าของหมอเลเยส จนได้รับบาดเจ็บสาหัส และช่วยแดนนี่ออกมาได้ ทุกคนมาที่ห้องทำงานของหมอเลเยส และทำให้พวกเขารู้ว่าสถาบันแห่งนี้ไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อให้พวกเขาเป็นฮีโร่เหมือน เอ็กเมน แต่เป็นสถาบันที่สร้างนักฆ่าทุกคนจึงมีความเห็นเดียวกันว่าจะออกจากที่นี่ แต่ก่อนอื่นต้องจัดการกับหมอเลเยสก่อน เมื่อทุกคนมาเจอกับหมอเลเยส หมอเลเยสใช้พลังม่านบาเรียขังทุกคนไว้ ในขณะที่หมอเลเยสจะใช้พลังของเขากำจัดแดนนี่ แดนนี่ได้ใช้พลังความกลัวของตัวเอง ทันใดนั้นเองปีศาจหมีก็ปรากฏตัวขึ้น และกินหมอเลเยสจนหมอเลเยสตาย จากนั้นปีศาจหมียักษ์จึงจะจัดการกับแดนนี่เอดิฮันนาจึงใช้พลังเวทมนต์ของเขาสู้กับปีศาจหมียักษ์ แซมและเบอร์โตเข้ามาช่วย แต่พลังของปีศาจหมีแข็งแกร่งเกินไป แดนนี่ที่สลบอยู่ฟื้นขึ้นมาจัดการกับหมียักษ์ซึ่งเป็นความกลัวของเธอ แดนนี่เดินมาที่หมี เธอลูบหน้าหมีและบอกหมีว่าไม่มีอะไรต้องห่วง และถึงเวลาที่ต้องหลับแล้ว และปีศาจหมียักษ์ก็ได้สลายหายไป และในตอนนี้ไม่มีโดมขังพวกเขาแล้วพวกเขาทั้งห้าจึงออกเดินทางจากสถาบันแห่งนี้ และหนังเรื่องนี้ก็ได้ตัดจบลง หากดูแล้วชอบ ช่วยกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ